Happy birthday to you ไอวีไอ ว่ามันจะซื้อบ้านซื้อรถให้มึงอ่ะมันยังขอเงินกูแดกอยู่เลย Happy birthday to you ไอวีไอทำกับกูอีกแล้วฮะ มึงชอบหักหลังกูอ่ะมึงเอาผู้หญิงมานอนอีกแล้วอ่ะ ไอวี
มา มึงมาไงมึงเนี่ย
มึงทำอย่างนี้กับกูได้ไงอ่ะ มึงทำอย่างนี้กับกูอีกกี่ครั้งแล้ว มึงตอบแทนความรักกูอย่างนี้เหรอ มึงอยากได้อะไรกูก็ให้ ไอ้มึงขอเงินกูมาทำอย่างนี้ใช่ไหม ล่าสุดที่มึงขอเงินกูอ่ะ ฮะอีเมียน้อย นี่มึงซื้อกินหรือมึงเลี้ยงเป็นเมียน้อย
เบาๆสิเดี๋ยว
เบาอะไร ไหนมึงพูดดิอีเมียน้อย มันพูดกับมึงใช่ไหมว่ามันจะซื้อบ้านซื้อรถให้มึงอ่ะ กูจะบอกอะไรให้นะ มันยังขอเงินกูแดกอยู่เลย รถที่มึงนั่งอ่ะ มันก็มาจากรถของกู
เบาๆไหมเดี๋ยว
เบาๆมึงเงียบปากไปเลย
เออคือที่บ้าน
อีคุยอะไรอีก มึงเป็นพ่อคนแล้วนะ